ในทสุตตรสูตรต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วประโยคตอนท้ายเนี่ยนะ ในธรรมะ ที่แทงตลอดได้ยากคือ ขณะแปดใช่ไหม คือที่ไม่ใช่ขณะนะไม่ใช่ขณะเนี่ยมีอยู่แปดอย่างด้วยกัน ที่ไม่ใช่ขณะนี้ประกอบไปด้วยตั้งแต่หนึ่ง คำว่าขณะในที่นี้เน้นขณะเพื่ออะไรขณะเพื่อจะได้ประพฤติพรหมจรรย์คือขณะที่ได้บำเพ็ญไตรสิกขาเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน ทีนี้ที่ไม่ใช่ขณะเนี่ยมันมีอยู่แปดอย่างด้วยกันข้อแรกก็ตั้งแต่ หนึ่ง เกิดอยู่ในนรกนี่ก็หมดละข้อสองเป็นเดรัจฉานข้อสามเป็นเปรต ข้อสี่ เป็นอสัญญาสัตว์ห้าอยู่ในปัจจันตชนบท ที่เป็นพวกมิลักขะเป็นต้นเนี่ยนะ ข้อหก ก็คือเป็นผู้มีความเห็นวิปริตข้อเจ็ดก็เกิดมาบ้าใบ้ ข้อแปด เกิดในสมัยที่ไม่มีพระพุทธเจ้านั่นนะ เอ่อทีนี้ถ้าเป็นในอังคุตตรนิกาย อัฏฐกนิบาตจะพูดถึงขณะที่ ที่เป็นสมัยในการประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยนะมีอยู่ขณะเดียวเท่านั้น ที่เป็นสมัยในการประพฤติพรหมจรรย์ คือถ้าถ้าอยู่ในเงื่อนไขแปดอย่างนี้ไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์ใช่ไหมไม่ได้ประพฤติศีลสมาธิปัญญา แต่ขณะที่จะทำให้ได้ประพฤติพรหมจรรย์นี่มีขณะเดียวนะในอังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาต อักขณะสูตรกล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขณะและสมัยในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์นี่มีประการเดียวประการเดียวเป็นไฉนดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระตถาคตเกิดขึ้นแล้วในโลก เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรมะ นั่นนะและธรรมะอันพระตถาคตทรงแสดงเป็นธรรมะอันนำความสุขมาให้ เป็นไปเพื่อปรินิพพานให้ถึงการตรัสรู้พระสุคตประกาศแล้ว คือข้อแรกหมายถึงว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก แล้วพระพุทธเจ้าแสดงธรรมนี่นะคือประกาศอริยสัจนั่นแหละ บุคคลนี้เกิดในมัชฌิมชนบททั้งมีปัญญาไม่บ้าใบ้สามารถเพื่อจะรู้อรรถะแห่งสุภาษิตและทุพภาษิตได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นขณะและสมัยในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยประการเดียว เนี่ยนะคือเงื่อนไขหรือองค์ประกอบที่จะทำให้ได้ประพฤติพรหมจรรย์มีอยู่เท่านี้จริงๆ ถ้านอกจากนี้แล้วไม่ใช่สมัยในการประพฤติพรหมจรรย์พรหมจรรย์นี่หมายถึงศีลสมาธิปัญญานะไม่ใช่สมัยที่จะประพฤติอธิศีลสิกขาอธิจิตสิกขาอธิปัญญาสิกขาเพื่อเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานแทงตลอดโลกุตตรธรรม นั้นสมัยมีอย่างเดียวทวนอีกครั้งหนึ่งนะหมายถึง คำว่าอย่างเดียวคือต้องได้องค์ประชุมองค์ประชุมคือหนึ่งพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกสองพระพุทธเจ้าแสดงธรรมสามเราเกิดในมัชฌิมชนบท แล้วก็ต้องได้ฟังด้วยนะได้ฟังอ่ะถ้าได้องค์ประชุมเหล่านี้แล้วอ่ะจึงเรียกว่า ได้ขณะเนี่ยนะถ้าไม่ได้องค์ประชุมนี่เรียกว่าไม่ได้ขณะ ซึ่งตอนท้ายพระองค์กล่าวเป็นคาถาสรุปว่าชนเหล่าใดเกิดในมนุษย์โลกแล้วเมื่อพระตถาคตทรงประกาศสัทธรรม ไม่เข้าถึงขณะชนเหล่านั้นชื่อว่าล่วงขณะ เนี่ยนะคือไม่ได้เงื่อนไขอย่างที่กล่าวเนี่ยนะ ชนเป็นอันมาก กล่าวเวลาที่เสียไปว่ากระทำอันตรายแก่ตน พระตถาคตเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นแล้วในโลกในการบางครั้งบางคราว นะพระพุทธเจ้านี่เกิดในโลกเป็นครั้งคราวเท่านั้นนะนะ เพราะการที่พระตถาคตเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกหนึ่งการได้กำเนิดเป็นมนุษย์หนึ่งการแสดงพระสัทธรรมหนึ่ง ที่จะพร้อมกันเข้ากันได้เนี่ยหาได้ยากในโลกนะสิ่งที่หาได้ยากนะอันนะองค์ประชุมสามเนี่ยยากหนึ่งพระพุทธเจ้าเกิดในโลกสองเป็นมนุษย์สาม การแสดงธรรมเพราะแสดงก็รวมถึงฟังด้วยนะที่จะได้องค์ประกอบสามอย่างเนี่ยยาก อันชนผู้ใคร่ประโยชน์จึงควรพยายามในการดังกล่าวมานี้นะถ้าผู้ใดต้องการประโยชน์เช่นประโยชน์โดยเฉพาะประโยชน์อย่างยิ่งนะประโยชน์คือพระนิพพานเนี่ยถ้าได้ขณะอันนี้แล้ว ควรเพียรนะควรควรที่จะภาคเพียรอย่างมาก จึงควรพยายามในการดังกล่าวมานั้นที่ตนพอจะรู้จะเข้าใจสัจธรรมได้ขณะอย่าล่วงเลยท่านทั้งหลายไปเสียเพราะบุคคลที่ปล่อยให้ขณะล่วงไป พากันยัดเยียดในนรกเนี่ยย่อมเศร้าโศกนะคนที่ปล่อยขณะอันนี้ให้ผ่านไปนะก็ตกนรกมาเยอะแล้วว่างั้น ก็ไปเศร้าโศกอยู่นั่นแหละ หากเขาจะไม่สำเร็จอริยมรรคอันเป็นธรรมะตรงต่อสัจธรรมในโลกนี้เขาเป็นผู้มีประโยชน์อันล่วงเสียแล้วจักเดือดร้อนสิ้นกาลนานนะถ้าไม่บรรลุอริยมรรคเนี่ยเดือดร้อนแน่นะ เหมือนพ่อค้าผู้ปล่อยให้ประโยชน์ล่วงไปเดือดร้อนอยู่ฉะนั้นนะคือได้เวลาค้าขายตัวเองมัวแต่นอนหลับนะสินค้าก็ไม่ได้ซื้อมานะอดขายอีกเนี่ยนะก็พ่อค้าที่ที่เหมือนกับว่าปล่อยให้เวลามันผ่านไปนะสินตอนสินค้าถูกก็ไม่ซื้อตอนสินค้าแพงก็ไม่มีสินค้าขายถามว่าพ่อค้าเนี่ยเดือดร้อนฉันใดนะผู้ที่ปล่อยให้ขณะเหล่านี้ผ่านไปก็ลักษณะเดียวกัน คนผู้ถูกอวิชชาหุ้มห่อไว้พรากจากสัทธรรมจักเสวยแต่สงสารคือชาติและมรณะสิ้นกาลนานนะใครที่ล่วงเลยสัทธรรมเหล่านี้ไปนะ ก็ เกิดตายเกิดตายเกิดตายโดยที่ไม่มี ไม่มีจบสิ้นเนี่ยนะ ที่จริงพระนี่น่าจะสังเวชได้เยอะนะขึ้นเขาอยู่ทุกวันนะนะ นึกว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่ากระดูกกับหนึ่งมันพอพอกับภูเขาไหมนั้นขึ้นเขาทีหนึ่งเออเนี่ยขึ้นกระดูกกองกระดูกไม่กองขึ้นกองกระดูกขึ้นกองกระดูกนั่นนะจริงก็น่าจะได้สังเวชเยอะแต่มันไม่ใช่ ส่วนชนเหล่าใดได้อัตภาพเป็นมนุษย์แล้วเมื่อพระตถาคตประกาศสัทธรรมได้กระทำแล้วจักกระทำหรือกระทำอยู่ตามพระดำรัสของพระศาสดาตรงนี้เน้นเน้นคือเน้นทำตามคำพูดของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ชนเหล่านั้นชื่อว่าได้ประสบขณะคือการประพฤติพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยมในโลก ชนเหล่าใดดำเนินไปตามมรรคาที่พระตถาคตเจ้าประกาศแล้วสำรวมแล้วในศีลสังวรที่พระตถาคตเจ้าผู้มีจักษุนะจักษุห้านะ เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ทรงแสดงแล้วเนี่ยนะข้อแรกก็คือให้มีศีลเนี่ยนะข้อสองก็คุ้มครองอินทรีย์เนี่ยนะ รักษาอินทรีย์ไม่ให้ใจเป็นบาปเนี่ยนะมีสติทุกเมื่อ สติทุกเมื่อก็คือมีสติ เว้นแต่หลับเหมือนกันเถอะว่าสรุปเลยมีสติทุกเมื่อแปลว่าเว้นแต่หลับ ตลอดชีวิตด้วยนะเว้นแต่หลับเนี่ยให้มีสติให้หมดเลย ไม่ชุ่มด้วยกิเลส ตัดอนุสัยทั้งปวงแล่น ตัดอนุสัยทั้งปวงอันแล่นไปตามกระแสบ่วงมารอนุสัยเป็นอย่างนั้น ชนเหล่านั้นแลบรรลุความสิ้นอาสวะถึงฝั่งคือนิพพานแล้วในโลกนี้ผู้ที่ปฏิบัติได้ตามนั้นก็พ้นทุกข์ ที่กล่าวเอาส่วนนี้มากล่าวจะเห็นธรรมะในข้อต่อไปคือมหาปุริสวิตกแปดเนี่ยนะ ที่เป็นธรรมะควรให้บังเกิดขึ้นเนี่ยเป็นอย่างนั้น คือถึงผู้ที่ได้ขณะแบบนี้แล้วนะองค์ประกอบพร้อมละหนึ่งพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกสองพระองค์แสดงธรรมสามตัวเองนี่เป็นมนุษย์มีศรัทธาได้มาฟังมาศึกษาพระธรรมคำสอนอย่างนี้เข้า แต่ทีนี้ให้มาเห็นว่าคำสอนอันนี้เนี่ย คำว่าธรรมะนี้ธรรมะตัวนั้นให้ล็อกไว้เลยว่าโลกุตระธรรมนะ ธรรมะนี้ธรรมะนี้นะทั้งแปดข้อนั่นแหละคำว่าธรรมะนี้อ่ะวงเล็บไว้เลยว่าโลกุตระธรรม พระนั้นบอกว่าโลกุตระธรรมนะเพราะพระพุทธเจ้าแสดงก็แสดงหรือประกาศโลกุตระธรรมอยู่แล้วอันโลกุตระธรรมนี้เป็นของผู้มีความปรารถนาน้อยมิใช่ของผู้มีความปรารถนาใหญ่ นะสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน ธรรมะคือโลกุตระธรรมนี้เป็นของผู้สันโดษมิใช่ของผู้ไม่สันโดษ โลกุตระธรรมนี้เป็นของผู้สงัดมิใช่ของผู้ยินดีด้วยการคลุกคลี โลกุตระธรรมนี้เป็นของผู้ปราศจากความเพียรมิใช่ของผู้เกียจคร้าน โลกุตระธรรมนี้เป็นของผู้เข้าไปตั้งสติไว้มิใช่ของผู้หลงลืมสติเนี่ยนะ โลกุตระธรรมนี้เป็นของผู้มีจิตตั้งมั่นมิใช่ผู้มีจิตไม่ตั้งมั่นโลกุตระธรรมนี้เป็นของผู้มีปัญญา มิใช่ของผู้มีปัญญาสาม โลกุตระธรรมนี้เป็นของผู้ไม่มีธรรมะเครื่องหน่วงให้เนิ่นช้าเป็นที่มายินดีผู้ยินดีแล้วในธรรมะ ไม่เป็นเครื่องหน่วงให้เนิ่นช้ามิใช่ของผู้มีธรรมะเป็นเครื่องหน่วงให้เนิ่นช้าเป็นที่มายินดีผู้ยินดีในธรรมะเป็นเครื่องหน่วงให้เนิ่นช้า คือ สังเกตนะข้อหนึ่งสองสาม เป็นชื่อของสัตทินรี นะ ข้อสี่วิริยินทรีย์ข้อห้าสตินทรีย์ข้อหกสมาเอ่อสมาธินทรีย์ข้อเจ็ดปัญญินทรีย์นะจริงๆก็คืออินทรีย์ห้านั่นแหละ ข้อแรกนะผู้มีความปรารถนาน้อยก็ประกาศถึงความเป็นผู้มีศรัทธาผู้มีสันโดษกับสงัดเนี่ยนะอันนี้เป็นเรื่องของผู้มีศรัทธาทั้งนั้นเลย อันนะอันนี้ประกาศสัตทินรี นะส่วนปรารภความเพียรอันนี้ก็เป็นวิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์เพราะโลกุตระธรรมเนี่ยเป็นของผู้ประกอบไปด้วย อินทรีย์ห้า อันนะเป็นของคนมีอินทรีย์ห้านะโลกุตระธรรมเนี่ยไม่ใช่ของคนที่ขาดอินทรีย์ว่างั้นเถอะอันนี้ถ้าพูดแบบสำนวนให้มันย่อง่ายตามที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วเนี่ยนะ แต่ถ้าจะขยายละเอียดขึ้นนะนะ ความเป็นผู้มีศรัทธานั่นแหละคือผู้ปรารถนาน้อยคำว่ามักน้อยในที่นี้เนี่ยแปลว่าไม่ใช่มักมาก เอานี่นะก่อนโลกุตระธรรมนี่เป็นของสูงสุดใช่ไหม เป็นของที่ดีเป็นของที่ประเสริฐเป็นของที่เยี่ยม ทีนี้ถ้าคนที่ มักมาก ในสิ่งที่ไม่ใช่โลกุตระธรรมเนี่ยถามว่ามันขัดกันไหมก็ขัดก่อน คำว่ามักมากในที่นี้หมายถึงคนต้องการปัจจัยสี่ นะคือเรียกว่าเป็นคนที่ทะเยอทะยานต้องการในปัจจัยสี่อยู่เท่านั้น อันนั้นหนึ่งคิดหาก่อน คิดหาแล้วก็แสวงหาปัจจัยสี่ใช่ไหม ทีนี้เนี่ยเรียกว่าผู้มักมากเนี่ยแปลว่าไม่รู้จักประมาณในการแสวงหาคือปัจจัยสี่ก็ไม่ได้เถียงว่าไม่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตมีแต่ว่าเกินพอดีไปเนี่ยนะเกินพอดีคือไม่รู้จักประมาณในการแสวงหาไม่รู้จักประมาณในการรับเนี่ยนะโดยเน้นเน้นพระภิกษุเนี่ยนะ คือถ้าหาแล้วก็ไม่รู้จักประมาณในการรับอ่ะไอการไปบิณฑบาตมันดีแต่ว่าแหมมันรับตั้งหัวบ้านท้ายหมู่บ้านได้มาห้ากะละมังแล้วนะอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยนะไม่รู้จะเอามาทำอะไรมากมายขนาดนั้นก็รู้ไม่รู้ประมาณในการรับ นี่ต่อไปก็คือไม่รู้จักประมาณในการบริโภคฉันซะจน อาหารไม่ย่อยนั่นแหละ นะฉันนั้นนะอืดได้ทั้งวันนั่นแหละ แล้วก็ไม่รู้จักประมาณในการสละก็แปลว่าเอามาสั่งสมมาเก็บมากองไว้เนิ่นนั่นแหละ อันนี้เรียกว่าเป็นผู้ที่มักมากอย่างหนึ่ง อย่างที่สองก็คือผู้มักมากในอธิคมอันนี้ถ้ามีอธิคมแล้วไม่มีใครมักมากนะ เพราะว่าพระอริยะทั้งหลายท่านไม่เที่ยวอวดอยู่แล้วส่วนอย่างหนึ่งก็คือผู้มักมากอย่างหนึ่งก็คือได้ปริยัติแล้วก็เที่ยว โอ้อวดเนี่ยนะเพราะว่าปริยัติกับธุดงค์นี้เป็นที่ตั้งของ มานะใช่ไหม ผู้ผู้เรียนมามากนะไปที่ไหนก็อยากจะให้เขารู้ว่าเราได้จบอะไรมาบ้าง อันนี้ก็ประกาศถึงมานะอย่างหนึ่ง นะ ปรารถนาจะให้คนอื่นเขารู้ว่าเราเนี่ยรู้อะไร จบอะไรมานะแตกฉานกี่คัมภีร์ก็ว่าไปนะเรียกว่าเอายี่ห้อของตัวเองเนี่ยเที่ยวประกาศไว้ก่อนว่าจบอันนั้นจบอันนี้มาจริงมันลืมไปหมดแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ มันเหมือนอะไรเหมือนกับว่าโอ้ฉันเนี่ยไปที่ไหนจบนักธรรมโทมาอย่างเงี้ยนะสมมติ จริงไอ้ความรู้นักธรรมหายไปตั้งเมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้นะเหลือแต่ประกาศนียบัตรยังเหลือประกาศนียบัตรนักธรรมโทอยู่นะที่จริงไปที่ไหนน่าจะพูดให้เต็มแบบนี้ มันอันนี้ก็เป็นที่ตั้งแห่งความมากๆอย่างหนึ่งและธุดงค์นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นที่ตั้งแห่งมานะเพราะผู้ที่มักน้อยเนี่ยนะเขามักน้อยสี่ประการหนึ่งมักน้อยในปัจจัยสี่ แปลว่าเขารู้จักประมาณในการแสวงหารู้จักประมาณในการรับรู้จักประมาณในการบริโภครู้จักประมาณในการเสียสละไปในการสละ เสร็จแล้วก็ มักน้อยหรือปรารถนาน้อยในอธิคมนี่แปลว่ามีอธิคมแล้วไม่ประสงค์จะให้ใครรู้ ส่วนปรารถนาน้อยในปริยัติเนี่ยหมายถึงว่า ตัวเองเนี่ยมีความรู้ในเรื่องปริยัติแล้วอ่ะ ไม่ประสงค์ต้องการให้ใครรู้ว่าตัวเองมีความรู้ เนี่ยนะเก็บเงียบเลยเหมือนกันเถอะทรงพระไตรปิฎกนี่ก็ไม่ไม่เล่าบอกใครว่าตัวเองนี่ทรงพระไตรปิฎก สมัยสมัยก่อนเนี่ยมีหลายรูปด้วยกันไม่บอกเลยนะไม่บอกเลยว่าท่านเนี่ยทรงพระไตรปิฎก แต่ถึงวาระท่านเทศแล้วท่านก็เทศ พอท่านเทศเสร็จท่านก็ไป เนี่ยนะ คือเรียกว่าไม่ได้ต้องการผลงานความดีความชอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแบบนั้น คือท่านมีจุดมุ่งหมายชัดเจนใช่ไหมว่าท่านต้องการ โลกุตระธรรมท่านไม่ได้มามาพูดถึงโอ้อวดอันนี้ เสร็จแล้วก็ต่อไปก็คือธุดงค์เนี่ยนะธุดงค์นี่มันเป็นที่ตั้งแห่ง มานะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไปที่ไหนก็ประกาศสายเลยว่าฉันธุดงค์นะ เนี่ยนะธุดงค์จริงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งแหละแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะ ตัวธุดงค์เนี่ยแปลว่าขัดเกลาไม่ใช่แปลว่ากรดเนี่ยนะ ธุดงค์แปลว่าเรื่องขัดเกลาเรื่องมรรคเรื่องสันโดษเป็นเรื่องของผู้สันโดษในเพราะธุดงค์เนี่ย ถ้าว่านะก็คืออริยวงศ์ ธุดงค์เนี่ยก็คือเรื่องของปัจจัยสี่หมายถึงผู้สันโดษในปัจจัยสี่อย่างหนึ่งข้อสุดท้ายเนสัชชิกคือผู้ยินดีในภาวนา เนี่ยนะหมายถึงคุณธรรมเป็นเครื่องขัดเกลาเนี่ยนะไม่ใช่หมายถึงไปอยู่ที่หมายความว่าแบกกรดสะพายบาตร คืออันนั้นแหละไม่ใช่ประกาศถึงเป็นผู้ธุดงค์อันนั้นเป็นชุดเดินทาง นะผู้ที่แบกกรดสะพายบาตรเนี่ยอันนั้นคือกระเป๋าเดินทางของพระว่างั้นแต่มันมีชุดอยู่เท่านั้นแหละ อันนั้นอันนั้นไม่ได้ประกาศถึงว่าผู้ เสมอไปว่าเป็นผู้ถือธุดงค์เนี่ยนะผู้ถือธุดงค์คือผู้ที่สมาทาน วัด วัดอันนี้สงเคราะห์ลงศีลเนี่ยนะก็คือสมาทานประพฤติศีลเพิ่มอีกสิบสามข้อ เนี่ยนะอันนี้เป็นเป็นความมักน้อยสันโดษของเฉพาะท่านนั้น เพราะท่านเห็นโทษภัยของบาปอกุศลท่านก็เลยมาสมาทานทีนี้พอสมาทานแล้วไม่ประสงค์จะให้ผู้อื่นรู้ อันนั้นเรียกว่าเป็นผู้มักน้อยนนะโลกุตระธรรมเนี่ยต้องเป็นผู้มักน้อยอย่างนี้แหละจึงจะได้ ถ้ามักมากแล้วไอ้ที่จะได้โลกุตระธรรมเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะอะไรเพราะถ้าต้องการปัจจัยสี่นะมันก็ไม่ใช่แปลว่าไม่ได้แปลว่าไม่ต้องการโลกุตระธรรม เนี่ยนะถ้าไปเที่ยวโอ้อวดในตัวเองมีปริยัติมีธุดงค์เป็นต้นเนี่ยนะก็มัวแต่ไปเพลิดเพลินแบบนั้นอยู่นะ ก็มัวแต่ไปยกตนมัวแต่ข่มผู้อื่นอยู่ก็เลยไม่ทันได้คิดถึง โลกุตระธรรมอันนี้ข้อแรกก่อนบอกว่าโลกุตระธรรมเนี่ยเป็นของผู้ที่มักน้อยนะไม่ใช่มักมาก เนี่ยนะแต่คำว่ามักน้อยเดี๋ยวไปเข้าใจผิดว่ามักน้อยในปริยัติก็เลยไม่เรียนเลยอันนี้ไม่ใช่แปลแบบนั้นเขาแปลว่าเรียนมากแต่ไม่ประสงค์ให้คนอื่นรู้อันนี้ข้อหนึ่งก่อนนะ มักน้อยในธุดงค์แปลว่าไม่ต้องไปรักษาธุดงค์มันหรอก ไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นแปลว่ารักษาธุดงค์แล้วไม่บอกใครเนี่ยนะ อย่างเขาบอกว่าที่ท่านยกย่องมากคือพระเถระสองพี่น้องพระเถระผู้พี่เนี่ยรักษาธุดงค์มาหลายปีด้วยกัน ไม่เคยบอกน้องด้วยนะว่าตัวเองเนี่ยรักษาธุดงค์ แล้วโดยเฉพาะท่อไม่นอนเนี่ยท่านไม่เคยเหยียดหลังมาตั้งหลายปีแล้ว แล้วก็ไม่บอกใครด้วยว่าท่านรักษาธุดงค์ ทีนี้วันหนึ่งนะคือท่านก็อยู่แล้วก็ไฟ มันเป็นฝนวันฝนตกนะฟ้ามันแลบขึ้นน่ะ น้องชายก็ตื่นมาพอดีก็เห็นเอ๊ะทำไมพี่ชายนั่งอย่างนั้นไม่สบายหรือเปล่าก็สงสัย ก็ไปถามพระหลวงพี่ไม่สบายหรือเปล่าบอกว่าไม่เป็นไรแล้วท่านก็ล้มตัวลงนอน นะน้องชายก็ไม่ได้สงสัยอะไรท่านก็ลุกขึ้นนั่งสมาทานธุดงค์ใหม่ ท่านไม่กลัวธุดงค์ขาด แต่ท่านไม่อยากรู้ให้น้องรู้เนี่ยว่าท่าน รักษาธุดงค์นะปกปิดขนาดนั้น ทีนี้ก็ในยิ่งในคัมภีร์นะคนที่ไม่รู้วัตถุประสงค์ของธุดงค์เข้าอันนี้ไม่ตรงสิไม่เป็นอุชุปฏิปันโนมันต้องเปิดเผยจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้องไปเปิดเผยบอกว่าบอกคนอื่นว่าฉันนี่รักษาธุดงค์ว่างั้น อันอันนี้คือความมักน้อยของท่าน ที่เรียกว่าสำเร็จตรงกับวัตถุประสงค์
ที่ที่ล้มตัวลงนอนนี่ถือว่าธุดงค์ขาดหรือเปล่า
ขาด แต่ขาดคือขาดอันนั้นมันมันไม่ได้เดือดร้อนอะไร
แล้วก็สมาทานใหม่
ก็สมาทานใหม่
เพราะฉะนั้นเราจะถ้าหากจะถือระยะเวลาก็
เขาคือ
สั้นไป
ท่านท่านรักษาธุดงค์ท่านไม่ได้รักษา
เวลา
เวลา บอกแหมคือบางคนเนี่ยมันจะเป็นที่ตั้งของมานะนานๆเข้าใจไหมอนาคตเนี่ยฉันเนี่ยรักษาธุดงค์มาตั้งแต่บวชนะ
เป็นหลายปีว่างั้น
หลายปีอันนี้คือรักษาเวลาไม่ใช่รักษาธุดงค์ พระอย่างองค์ที่กล่าวไปเมื่อกี้เนี่ยองค์เนี่ยรักษาธุดงค์ไม่ได้รักษาเวลาขอให้รักเป็นธุดงค์เป็นใช้ได้มันจะกี่วันกี่เดือนก็ช่างมันเถอะเหมือนกันเถอะ แต่ว่าใครจะชมไม่ชมไม่ใช่ประเด็นของฉันฉันต้องการรักษาคุณธรรมเป็นเครื่องขัดเกลาว่างั้นเถอะ ไม่ได้ต้องการว่าโอ้ คือธุดงค์เป็นต้นเนี่ยมันเป็นที่ตั้งของมานะนะ ฉันเนี่ยรักษาธุดงค์คนอื่นไม่รักษาเอานะหรือพหูสูตรก็เหมือนกันเป็นที่ตั้งของมานะฉันเรียนมากแกโง่ทั้งนั้นเลย อะไรเนี่ยพวกนี้เป็นที่ตั้งของมานะฉะนั้นคนที่เขาขัดเกลาเนี่ยเขาจึง ไม่ประสงค์จะให้ผู้อื่นรู้ไม่ใช่ไม่มีคุณธรรมอันนั้นมีแต่ไม่ประสงค์ให้ผู้อื่นรู้เนี่ยนะ
พระอาจารย์เขาฟัง เวลาเวลาธุดงค์นี่ หลังบังคับพระบาทว่าจะต้องชนนั่น ขวา
เขาก็ก็อย่างเคร่งเขาก็ไม่นั่งพิงอ่ะนะถ้าอย่างถือแบบไม่เคร่งก็ก็พิงได้ ก็พระสมัยก่อนท่านก็ ยืนพิงกระดานก็มี
กลับเป็นธุดงค์ได้
เอ่อก็เป็นธุดงค์ พระปัจเจกเนี่ยนะเขาก็มีในคัมภีร์ไว้ จะมีที่จงกรมที่เดินแล้วก็จะมีที่ยืนพิงอีกที่หนึ่ง นะบางองค์ก็ปรินิพพานด้วยการยืนพิงกระดานอันนั้น นะท่าน ก็แสดงว่าสถานที่นั้นยุงต้องไม่เยอะนะ
ทีนี้ก็หลับได้
อ่าคือหลับมันหลับได้ทุกอิริยาบถอยู่แล้วได้ยินหมอเล่าไหม ผมเนี่ยหลับได้ในทุกอิริยาบถสี่ว่างั้นไอ้คนมันจะหลับมันจะหลับได้ทุกเวลาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงอ่ะ พอนั่งปั๊บนี่เขาบอกสำนวนตรงๆว่านิ่งอะเป็นหลับเลย เนี่ยนะไอ้คนจะหลับอ่ะนะ ไอ้คนไม่หลับนี่แหมมันจะโหที่นอนก็ดีอะไรก็ดีมันได้เวลาหลับมันไม่ยอมหลับสักทีอ่ะนะว่างั้นนะ จะถามว่าไงครับ
ผมผมว่าพระปัจเจกท่านท่านเก่งนะครับโอ้ยืนหลับเนี่ยผม
คือคนที่ยืนหลับเนี่ยนะผมไม่ได้แปลกใจนะครับคือคือก็คนยืนสับประงกให้เห็นก็มีทั่วไปนะไอ้คนที่ทำแบบนั้นได้นานๆเนี่ยเรียกว่าคนหลับนะแต่ถ้าแค่แวบเดียวก็เรียกว่าสับประงกนะแต่จริงๆไอ้คนสับประงกก็คือหลับนั่นแหละแต่มันหลับสั้น เราเลยมาเรียกว่าเอออย่างเงี้ยสับประงกนะจริงก็หลับนั่นแหละ แต่พระปัจเจกท่านยืนโดยมากท่านก็ยืนเข้าพระสมาบัติท่านยืนอะไรอะนะ ก็ก็ที่พิงก็อาจจะด้วยเหตุผลเดี๋ยวมันจะล้มด้วยปัจจัยหลายๆอย่างเป็นเหตุให้ล้มท่านก็ยืนพิงเพื่อรักษาอะไรให้มันเรียบร้อยซะอะไรซะ แต่ในพระไตรปิฎกเนี่ยพูดถึงพระที่ไม่นอนเนี่ยนี่ถือเป็นเรื่องธรรมดาด้วยซ้ำไป แต่ท่านมีคุณธรรมหล่อเลี้ยงเป็นอย่างดี เนี่ยนะหนึ่งท่านไม่มีปริโภทเรื่องปริยัติเรื่องการศึกษาไม่มี ไม่มีปริโภทในเรื่องอื่นๆเลยแล้วท่านก็ เป็นกลุ่มบุคคลที่เรียกว่าพร้อมจะทิ้งเรืออยู่แล้วเนี่ยนะมันนิพพานได้วันนี้ก็จะเอาแล้วว่างั้นเถอะไม่ไม่ ไม่ไม่อยู่แล้วอันพระกลุ่มเนี่ยค่อนข้างจะ ไม่มีปัญหาแต่ทีนี้เอาพอมาอ่านเจอปั๊บเอาตามท่านเลย เหมือนเหมือนสำนวนว่าเห็นช้างมันอุจจาระอะไรมันก็จะเอามั่งอะนะ มันก็ให้เรียกว่าให้รู้จักประมาณของตัวเองว่า ตัวเองนี่มันขนาดไหนอะไรยังไงเนี่ยนะพันปุริสธรรมสัพปุริสธรรมก่อนที่เคยกล่าวไปเนี่ยนะอัตตัญญูเนี่ยจะต้องรู้ว่าตัวเองมีศรัทธาเท่าไหร่ มีสุตะเท่าไหร่มีจาคะเท่าไหร่มีปัญญาเท่าไหร่มีปฏิภาณเท่าไหร่ก็ต้องรู้จักประมาณของตัวเอง เนี่ยนะ ไม่ใช่ไปเอาซะจนถามว่าคนที่ไม่รู้ประมาณเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นพอสมาทานทำไปแล้วมันจะเข็ด เนี่ยนะมันจะเลิกทำ เหมือนอะไรเหมือนอย่างว่าโหเห็นคนนั้นเขาแตกฉานในพระไตรปิฎกคนนี้ก็แตกฉานฉันจะอ่านมั่งอะนะอ่านทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะอ่านเสร็จมันเครียดก็เลยนึกถึงพระไตรปิฎกแล้วอ่านไม่ไม่จับอีกเลยคนนี้ อันนี้มันก็เกินไปอ่ะนะหรือเหมือนกับหลวงพ่อองค์หนึ่งอ่ะท่านบอกว่า อยากฉันมะพร้าวเนี่ยมากอะนะฉันไปทลายหนึ่งเลย ตั้งแต่นั้นมาเห็นมะพร้าวนี่ไม่เอาอีกแล้ว อันนั้นมันสำนวนมาให้ให้รู้ว่าอะไรที่มันเกินไปเนี่ยมันก็ขาดความพอดีอ่ะนะ ย้อนมาอีกครั้งหนึ่งนะว่า ธรรมะนี้หมายถึงโลกุตระธรรมนี้เป็นของผู้ที่มักน้อย อย่าอย่าว่าแต่ พระภิกษุเลยอุบาสกสมัยก่อนนี่ก็เป็นผู้มักน้อยนะมีอุบาสกมากที่บรรลุมรรคผลแต่ก็ ไม่ได้บอกใครนะเก็บเงียบในอังคุตระนิกายเนี่ยมีมีอุบาสกหลายๆท่านนะนะ ที่ที่มีอัจฉริยะอัพภูตธรรมหมายความว่ามีความพิเศษในตัวเองตั้งมาก นะโดยที่อย่างเช่นอ่ะเห็นพระพุทธเจ้าปั๊บสางเมาเลย เนี่ยนะอย่างฟังธรรมปั๊บบรรลุเลยอะไรเนี่ยแต่ก็ไม่เล่าบอกใครด้วยนะเก็บเงียบอย่างเดียวนะลักษณะนะคือความอัศจรรย์ของท่านมีตั้งหลายข้อ นะ ส่วนต่อไปนั้นโลกุตระธรรมนี้เป็นของผู้สันโดษหมายถึงสันโดษสามอย่างในปัจจัยสี่สันโดษสามคือหนึ่งยะถาลาภะสันโดษสันโดษตามได้นะแล้วแต่มันจะได้ ข้อสองก็สันโดษ ตามกำลังเนี่ยนะเรียกว่ารู้จักกำลังของตัวเองข้อสามก็ตามสมควรเนี่ยนะสารุปะแปลว่าตามควรหรือตาม ตามความเหมาะสมนั่นเอง ในปัจจัยสี่หมายความว่าจีวรบิณฑบาต เสนาสนะยาก็เหมือนกันจะรู้จักประมาณในการ เรียกว่ารู้ สันโดษในการได้ นะสันโดษในการตามกำลังสันโดษในการ ตามสมควรเนี่ยนะ ธรรมะกลุ่มนี้เนี่ยนะให้รู้ว่าเป็นคุณธรรมของผู้ที่สันโดษในปัจจัยสี่แต่เขาไปยินดียิ่งใน โลกุตระธรรมก็ตัดปริโภทเรื่องทั่วๆไปนะเพราะว่าโลกุตระธรรมเป็นของที่ที่สูงว่างั้น ต่อไปนะ โลกุตระธรรมนี้เป็นของผู้สงัดนะผู้วิเวกสามนะผู้ได้กายวิเวกจิตวิเวกและอุปธิวิเวกนะนะ อันผู้ที่ยินดีในวิเวกหมายถึงผู้ที่บรรเทาการระคนด้วยหมู่อยู่แต่ผู้เดียวด้วยการปรารภอารัพวัตถุแปดนี้ชื่อว่ากายวิเวก ทีนี้ กายวิเวกไปอยู่คนเดียวมันไม่ได้ทำให้ประโยชน์สำเร็จอะไรหรอกนะนะอยู่คนเดียวเลยนะ ไม่ใช่เหมือนกับไปอยู่ยามปล่อยให้กับไปยืนอยู่คนเดียวเงียบๆแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เน้นแค่ผู้เดียวหมายถึง ออยู่ผู้เดียวอ่ะพระโยคาวจรก็กระทำกสิณบริกรรมเป็นต้นไปเจริญสมถะจนได้ฌานเนี่ยนี้เป็นจิตวิเวกทีนี้การได้ฌานไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าสำเร็จประโยชน์นะไม่ใช่หยุดอยู่เท่านั้น เพราะพระโยคาวจรก็ทำฌานให้เป็นบาทพิจารณาสังขารบรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาอันนี้ชื่อว่าอุปธิวิเวกเนี่ยนะ กายวิเวกนี้จะมีสำหรับผู้ที่ยินดีในเนคขมะจิตวิเวกก็เป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์ผ่องแผ้วด้วยสมาบัติเนี่ยนะส่วนอุปธิวิเวกก็หมายถึงผู้ที่เข้าถึงวิสังขารคือพระนิพพานสงัดจากอุปธิหมายถึงสังขารหรืออุปาทานขันธ์ทุกชนิดเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นโลกุตระธรรมนี้เป็นของที่ผู้ยินดียิ่งในวิเวกเนี่ยนะแปล เท่ากับปฏิเสธว่าไม่ใช่ของผู้ยินดีในการคลุกคลีคลุกคลีนะมีห้าอย่างใช่ไหมหนึ่งคลุกคลีในการ เห็น คลุกคลีด้วยการเห็นเนี่ยนะการเห็นกันบ่อยๆนี่ก็ชื่อว่าคลุกคลีเหมือนกัน การฟังกันเนี่ยนะสวนะสังสักขะก็คือคลุกคลีด้วยการฟัง หมายความว่า ไม่เห็นก็โทรศัพท์คุยกันอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ชื่อว่าคลุกคลีกันเหมือนกัน นะนะอันนี้เรียกว่าสวนะสังสักขะ แล้วก็ต่อไปก็คือคลุกคลีด้วยการพูดกันเนี่ยนะ พูดคุยกันบ่อยๆก็ข้อต่อไปก็คลุกคลีด้วยสัมโภคะเอ่อเรียกว่าสัมโภคะเนี่ยแปลว่าบริโภคร่วมกัน บริโภคร่วมกันนี่หมายถึงใช้ข้าวของเนี่ยนะ แลกข้าวของเครื่องใช้กันคนหนึ่งเอาของอีกคนมาใช้อีกคนนี้เอาของคนนั้นไปใช้เนี่ยนะอันนี้ก็ชื่อว่าการคลุกคลีกันเหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าพอใช้ของปั๊บมันจะนึกถึง เจ้าของ เนี่ยนะอันนั้นก็ชื่อว่าการคลุกคลีสัมโภคะนะ แล้วข้อสุดท้ายก็กายสังสักขะคลุกคลีด้วยการจับต้องหยอกเย้าล้อกันเล่นเป็นต้นเนี่ยนะคลุกคลีด้วยการจับต้อง ห้าอย่างนะหนึ่งเห็นสองฟังสามพูดสี่ บริโภคร่วมกัน สัมโภคะเนี่ยห้าก็กายสังสักขะจับต้องกันเป็นต้นอันนี้ก็ชื่อว่าคลุกคลีกัน พัน โลกุตระธรรมไม่ใช่เป็นของคนคลุกคลีแต่เป็นของผู้ วิเวก คุณธรรมสามตัวเนี่ยนะที่ที่ประกาศถึงผู้มีศรัทธาเนี่ย เห็นอย่างหนึ่งคือเป็นถ้าเป็นแบบโลกโลกชาวโลกนะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่จริงๆนะ คือคือเป็นเป็นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆนะโดยคุณธรรมอ่ะนะ เพราะว่าไอ้กิจกรรมกิจกรรมสามอย่างเนี่ยนะปกติเนี่ยในโลกเนี่ยใครมีสามอย่างเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็นสำนวนว่าเป็นเถระเลยนะเป็นผู้มั่นคงเลยนะจึงจะทำได้ แต่คนแบบเลาะแหละเป็นต้นเนี่ยหมดสิทธิ์เลยเหมือนกันเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ส่วน โลกุตระธรรมนี้เป็นผู้ที่ปรารภความเพียรอันนี้ก็ประกาศถึงวิริยินทรีย์นะเพียร หลักๆก็คือเพียรละบาปเพียร เจริญบุญอ่ะเนี่ยเป็นเรื่องของคนเพียรทางกายและจิตกายก็หมายถึงการเดินการนั่งการยืนเนี่ยนะแต่ท่านนอนแล้วชื่อว่ากายเพียรทางกายนี่ไม่ใช่ นะก็อันนี้เพียรทางกายด้วยการยืนเดินนั่งโดยมาก แล้วก็เพียรทางจิตก็คือ เพียรกำจัดบาปแล้วก็ เพียรกำจัดอกุศลวิตกแล้วก็เพียรเจริญกุศลวิตกนั่นแหละเรียกว่าผู้ปรารภความเพียร ข้อต่อไปนะเป็นผู้เข้าไปตั้งสติไว้ไม่ใช่ของผู้สติหลงลืมอันนี้หมายถึงสติปัฏฐานสี่เนี่ยมั่นคงมากเนี่ยนะ ปรารภกายสิบสี่บัพพะเนี่ยชำนาญในปลื้ดเลยใช่ไหมคุณจู หรือว่าสิบสี่บัพพะมันหนึ่งสองสามอะไรบ้างไม่รู้ยังไงแย่เลยนะ เวทนาเก้าเพลิดเลยนะ จิตสิบหก สบายมาก ธรรมะห้าหมวด นิวรณ์เป็นต้นเออเนี่ยแหละก็เรียกว่ามีสติตั้งมั่นแปลว่าเป็นคนไม่หลงลืมไม่เลอะเลือนฟั่นเฟือนเนี่ยนะ มันก็สติปัฏฐานสี่ดีนั่นเองนั้นผู้มีสติตั้งมั่นก็คือสติปัฏฐานสี่นั่นแหละ ธรรมะนี้เป็นของผู้มีจิตตั้งมั่นอันนี้สมาธินทรีย์นะ สมาธินทรีย์นี้เป็นผู้ที่อุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิก็มั่นคงดีไม่ใช่ของผู้ที่ จิตไม่ตั้งมั่นเขาบอกว่าจิตไม่ตั้งมั่นเหมือนอะไรเขาบอกว่าเหมือน ดอกกระทุ่มบนศีรษะล้านว่างั้น ฟักบนหลังม้า ฟักแฟงแตงกวาเป็นต้นไปตั้งบนหลังม้าตั้งอยู่ยังไงตั้งมาอยู่อยู่แล้วดอกกระทุ่มบน ขนหัวล้านเนี่ยนะอันนี้ว่าตามคัมภีร์นะไม่ได้กระทบใครหรอก เพราะว่ามายังไม่รู้จักว่าดอกกระทุ่มเป็นยังไงเลย กลมๆเลย ดอกกลมๆเนี่ย ก็เหมือนแปลว่าเอาลูกปิ๊กฮะ อ๋อเหมือนดอกกระถิน ดอกใหญ่ เสร็จแล้วไว้บนศีรษะล้านเนี่ยนะเริ่มเริ่มเนี่ยโอ้โหตกเร็วน่าดูนะท่านก็บอกว่าพวกจิตไม่ตั้งมั่นลักษณะนั้นแหละ ตั้งไม่อยู่นะ ฉายาพวกคิดห้านาทีเนี่ยทำร้อยปีไม่เสร็จเนี่ยนะเรียกว่านั่งอยู่ที่เดียวเนี่ยเที่ยวได้เจ็ดจังหวัดแล้วอย่างเงี้ย นั่งอยู่ครึ่งนาทีเนี่ยเที่ยวไปรอบโลกแล้วอย่างเงี้ยนี่ก็ไม่ได้ไม่ไหวแล้วเหมือนกันเนี่ย หมายว่ามันฟุ้งขนาดนั้นเนี่ยนะ